กลับมาช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกับเทศกาลสงกรานต์นะครับ ได้เกิดเหตุสลดใจ กับพี่น้องอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เมื่อมีไฟป่าลุกลามไปเผาบ้านเรือนประชาชนกว่า หกสิบ หลังคาเรือน ทำให้ชาวบ้านกว่า สองร้อย ชีวิตไร้ที่อยู่อาศัย ชีวิตของพวกเขานะครับในวันนี้ลำบากแค่ไหน และเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ที่ประสบอัคคีภัยครั้งนี้ได้อย่างไร ไปชมกันครับ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส อีซูซุ
ย้อนกลับไปช่วงเวลาเกือบบ่ายสามโมงของวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา เกิดไฟป่าลุกไหม้บริเวณเชิงเขา ก่อนลุกลามเผาไหม้บ้านเรือนประชาชน บ้านจะนะหมู่ สิบสอง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ เสียหายไป ห้าสิบเจ็ด หลังคาเรือน ส่งผลให้ สองร้อยสี่สิบสอง ชีวิต ต้องไร้ที่อยู่อาศัย ผู้บังคับการกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสามสี่ บอกว่า ตอนนี้ได้ช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนให้อยู่ตามอาคารเรียนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ทุติยโพอนุสรณ์ไปก่อน จากนั้นจะหาที่พักพิงชั่วคราวให้ เพราะโรงเรียนจะเปิดเทอมในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้
เราจะต้องรีบดำเนินการทำ ที่พักพิงชั่วคราวให้กับผู้ไร้ที่อาศัยนะครับ เพราะว่า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยจะทำการเปิดเทอมนะครับในในวันที่ สิบหก พฤษภานะครับ ซึ่งเราจะต้อง จัดการในเรื่องระบบของโรงเรียนเพื่อจะทำการเรียนการสอนนะครับของนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
ทีมงานพิสูจน์ความจริงลงพื้นที่สอบถามความเป็นอยู่ของผู้ประสบภัย พวกเขาต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือบ้าน เพราะสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงกลางวัน และการกินอยู่อย่างแออัดตามสถานที่ต่างๆ
ตอนนี้ชาวบ้านต้องการอะไรมากที่สุดครับ
อยากได้บ้านค่ะที่อยู่ที่อยู่แล้วก็ไฟฟ้าค่ะ
บ้าน อืม
แล้วก็น้ำค่ะ
อืม
น้ำประปาค่ะ
บ้านนี้ต้องการด่วนเลยเนาะ
ค่ะ บ้านนี้ต้องการด่วนค่ะ เพราะว่าฝนก็ใกล้จะตกแล้วเนี่ยค่ะ
อืม
คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือชาวบ้านจะนะ สองร้อย กว่าชีวิต ด้วยการบริจาคข้าวสาร อาหารแห้ง มุ้ง ยากันยุง สบู่ ยาสีฟัน และชุดชั้นในชายหญิง ได้ที่สวพฝาง และที่หานปันนาถนนสวนดอกฝาง อำเภอชัยปราการ หรือสมทบทุนเป็นค่าวัสดุก่อสร้างบ้านเรือน ให้กับผู้ประสบภัย ด้วยการโอนเงินผ่านกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัย บ้านจะนะ ที่ธนาคารออมสิน สาขาแม่อาย หมายเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สี่
คุณผู้ชมครับผมขอย้ำ หมายเลขบัญชีนะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะช่วยเหลือชาวอำเภอแม่อายนะครับที่กองทุนผู้ประสบอัคคีภัยบ้านจะนะนะครับธนาคารออมสินสาขาแม่อายนะครับหมายเลขบัญชีนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สี่นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่หน้าจอข้างล่างนี้ครับ